เจาะลึกเทคโนโลยีอากาศยานรถยนต์และอาวุธขั้นสูงที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน บทนำ ตำนาน SAAB ที่ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ เมื่อพูดถึงชื่อ SAAB หลายคนอาจนึกถึงแบรนด์รถยนต์สัญชาติสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย และการออกแบบที่แตกต่าง แต่แท้จริงแล้ว SAAB มีความลึกซึ้งกว่านั้นมาก บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นในฐานะผู้ผลิตอากาศยานตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก่อน จะก้าวสู่การพัฒนาเทคโนโลยีด้านยานยนต์ และระบบอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึง นวัตกรรมที่ถูกเก็บงำมายาวนานและสุดท้ายก็ถูกเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบ จากอากาศยานสู่สมรภูมิโลยี SAAB เริ่มต้นในปี 1937 ที่สวีเดน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเครื่องบินรบเพื่อปกป้องประเทศเล็กๆ จากมหาอำนาจที่รุกรานความเชี่ยวชาญด้านอากาศพลศาสตร์ และระบบขับเคลื่อนทำให้ SAAB ไม่ได้เป็นเพียงผู้ผลิตแต่เป็นหนึ่งใน ผู้ปฏิวัติวงการ ด้านการบินต่อมาความรู้ที่ได้จากอากาศยานถูกถ่ายทอดลงสู่รถยนต์ และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างแนบเนียน เทคโนโลยีอากาศยาน ไกรเพนและระบบรบอัจฉริยะ หนึ่งในผลงานระดับโลกของ SAAB คือเครื่องบินขับไล่ JAS 39 ไกรเพนที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวความคุ้มค่า และระบบการรบที่ชาญฉลาดที่สุดลำหนึ่งในโลกระบบเรดาร์ AESA แบบใหม่ รวมถึงระบบ Data Link ขั้นสูงช่วยให้ไกรเพนสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับกองกำลังพันธมิตรได้แบบเรียลไทม์จุดเด่นที่น่าทึ่งคือการใช้เทคโนโลยี Network Centric Warfare ที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่รบเดี่ยว แต่สามารถทำหน้าที่เป็นสมองกลางของสมรภูมิได้เลย รถยนต์ SAAB ความปลอดภัยเหนือกาลเวลา แม้รถยนต์ SAAB จะเลือนหายไปจากตลาดโลกแต่ชื่อเสียง ด้านความปลอดภัยยังคงตราตรึงเทคโนโลยีที่ SAAB นำมาใช้ในรถยนต์มาจากการออกแบบอากาศยานโดยตรงตัวถังถูกออกแบบ ให้กระจายแรงกระแทกคล้ายกับโครงสร้างปีกเครื่องบินระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ที่ทรงพลังถูกพัฒนาขึ้น เพื่อให้สมรรถนะสูงแต่ยังคงประหยัดพลังงานความโดดเด่นอีกประการคือ ห้องโดยสารแบบนักบิน ที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนควบคุมอากาศยานขนาดย่อม ระบบเทอร์โบ หัวใจแห่งพลังงาน SAAB ถือเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกการใช้เทอร์โบชาร์จในรถยนต์เชิงพาณิชย์ ตั้งแต่ยุค 1970s นวัตกรรมนี้ทำให้เครื่องยนต์ขนาดเล็กสามารถรีดสมรรถนะออกมาได้เทียบเท่าเครื่องใหญ่ พร้อมทั้งลดการปล่อยไอเสียสิ่ง ที่น่าประทับใจคือ SAAB ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในรถยนต์แต่ยังนำแนวคิดนี้ไปต่อยอดกับระบบขับเคลื่อนทางทหารเครื่องบินไกรเพนก็ได้รับอานิสงส์จากความรู้ความเข้าใจในระบบอัดอากาศขั้นสูงเช่นกัน นวัตกรรมด้านความปลอดภัย คิดล่วงหน้าเพื่อชีวิต ตลอดเวลาที่ SAAB อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ พวกเขาไม่เคยหยุดคิดค้น เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น โครงสร้างการดูดซับแรงกระแทก ระบบป้องกันการพลิกคว่ำและการจัดวางอุปกรณ์ที่ไม่เหมือนใคร เช่นการย้ายสวิตช์สตาร์ทไปที่บริเวณคอนโซลกลาง เพื่อลดการบาดเจ็บที่เข่า ในกรณีอุบัติเหตุสิ่งเหล่านี้เป็นปรัชญาที่ SAAB ได้จากโลกการบินที่ทุกการออกแบบต้องคำนึงถึงชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง อาวุธขั้นสูงก้าวไกลเกินกว่าที่คิด หลายคนไม่รู้ว่า SAAB คือหนึ่งในผู้พัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถี และระบบเรดาร์ที่ทรงพลังที่สุด ในยุโรปไม่ว่าจะเป็น RBS 70 ระบบป้องกันภัยทางอากาศพกพาหรือ GlobalEye เครื่องบินตรวจการล้ำสมัย ที่สามารถควบคุมสนามรบได้จากระยะไกลสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า SAAB ไม่ใช่เพียงบริษัทผลิตอาวุธธรรมดาแต่คือ สถาปนิกแห่งความมั่นคง ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ การออกแบบความงามที่มีเหตุผล หนึ่งในเอกลักษณ์ที่ทำให้ SAAB แตกต่างจากใครคือแนวทางการออกแบบรถยนต์ของ SAAB ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียง เพื่อความสวยงามแต่ทุกเส้นสายมีเหตุผลรองรับไม่ว่าจะเป็นกระจกบานกว้าง เพื่อทัศนวิสัยแบบนักบิน หรือเส้นโค้งที่ลดแรงต้านอากาศหลักการเดียวกันนี้ถูกนำไปใช้ในอากาศยานและเรือรบเช่นกันผลลัพธ์คือความสมดุลระหว่าง ศิลปะ และวิศวกรรม ที่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง SAAB วันนี้และอนาคต แม้รถยนต์ SAAB จะไม่ได้อยู่ในตลาดอีกต่อไปแต่บริษัทแม่ยังคงเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอากาศยานและระบบความปลอดภัยขั้นสูงอย่างต่อเนื่องหลายประเทศ ในยุโรปเอเชียและอเมริกาใต้ต่างเลือกใช้เทคโนโลยีของ SAAB เพื่อเสริมความมั่นคงให้แก่ชาติของตนนี่จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า SAAB ไม่ได้เป็นเพียง แบรนด์ แต่เป็นวิสัยทัศน์ที่ยังคงส่องสว่าง บทสรุปเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ การเปิดตัวครั้งนี้ของ SAAB ไม่ใช่เพียงการโชว์ผลงานใหม่ แต่เป็นการยืนยันว่าบริษัทที่ถือกำเนิดจากสงครามโลกได้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำแห่งนวัตกรรมโลกทุกองค์ประกอบตั้งแต่เครื่องบินรถยนต์ระบบเทอร์โบความปลอดภัย ไปจนถึงอาวุธขั้นสูงล้วนสะท้อนความคิดแบบ คิดต่างเพื่อความอยู่รอดของ SAAB อย่างแท้จริง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณได้รู้จัก SAAB ในมุมใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลก